ท่ามกลางความเห็นกรณีร่างพ.ร.บ.นิรโทษกรรมของคนไทยที่มีเหตุผลแตกต่างกันไปนะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีกลุ่มนักศึกษาก็ได้จำลองภาพอนาคตของสถานการณ์ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านแฟลชม็อบนะครับเพื่อบอกเล่าความเห็นของพวกเขาหากมีการประกาศใช้กฎหมายนิรโทษกรรมในพื้นที่ที่มีบริบทความขัดแย้งติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองครับ
กลุ่มสภาแตอมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จำลองภาพแสดงอนาคตใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยสมมุติว่า หากพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมีผลบังคับใช้ จะส่งผลอะไรบ้างกับคนในพื้นที่ชายแดนใต้ พวกเขาจำลองบทบาทจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส กรณีการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของทนายสมชาย นีละไพจิตร รวมถึงความสูญเสียของชาวบ้านจากความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพื่อนๆร่วมมหาวิทยาลัยได้เรียนรู้
คราวนี้เนี่ยพอเรามาลองสังเกตดูเรื่องของพ.ร.บ.นิรโทษกรรมแล้วเนี่ยก็พบว่ามันมีข้อกฎหมายส่วนหนึ่งที่ ได้กล่าวครอบคลุม ซึ่งถ้าตีความตามตัวกฎหมายตามตัวอักษรโดยตรงเนี่ยก็จะหมายความว่ารวมถึงเหตุการณ์ในพื้นที่ด้วยค่ะ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่มาตราที่ 3 ของพ.ร.บ.นิรโทษกรรม ซึ่งระบุให้การกระทำของบุคคล ประชาชน และองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องกับการแสดงออกทางการเมืองที่เกิดขึ้นระหว่างพ.ศ. 2547 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2556 อันผิดต่อกฎหมาย โดยให้ผู้กระทำพ้นความผิดและความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิง มาตรานี้ทำให้หลายคนใน 3 จังหวัดมีคำถามว่าจะส่งผลอย่างไรกับกระบวนการสันติภาพในพื้นที่
เจตนารมณ์เดิมต้องการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง แต่ว่าพอไปถึงปี 47 เขาก็จะนึกถึงภาคใต้ เพราะภาคใต้มันมีความรุนแรงตั้งแต่ปี 47 จริงอยู่ในแง่ของพื้นที่เนี่ยเหตุการณ์มันผ่านไปนานแล้ว และก็รัฐก็มีการเยียวยาแล้วในส่วนหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญแต่ว่า ประเด็นเรื่องเยียวยาคนละประเด็นกับความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย การไม่เลือกปฏิบัติ ที่รัฐจะต้องแสดงให้เห็นว่า พี่น้องมุลายูมุสลิมเนี่ยเขา ก็ไม่ได้ถูกเลือกปฏิบัติในแง่ของกระบวนการใช้กฎหมาย หมายถึงว่าไม่ยกเว้นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องตกอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอย่างเท่าเทียมกัน กระบวนการสันติภาพในพื้นที่เนี่ยนอกจากการเยียวยาแล้วเนี่ย มาตรฐานการใช้กฎหมาย ระบบการบังคับกฎหมายที่เท่าเทียมกันโดยการ แสดงเจตนาที่ชัดของรัฐเนี่ยว่าจะสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยมันต้องมีอยู่
เเสียงเหล่านี้สะท้อนถึงความกังวลต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ หากจะมีการประกาศใช้พ.ร.บ.นิรโทษกรรม ฉบับที่กำลังอยู่ในสภา และความกังวลจากพื้นที่ที่ผู้คนถามหาความยุติธรรมมานานหลายปี นักข่าวพลเมืองมอ.ปัตตานี รายงาน